รุ่งครับมีที่ดินแบ่งขายแปลงละหนึ่งไร่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยวิวเขาชัดเจนน้ำไม่ท่วมด้วยพิกัดอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก สวัสดีครับ เวลานี้แดดร่มลมตกอากาศเย็นสบายครับที่ท่านเห็นเขาด้านหลังนี้นะครับวิวเขาชัดเจนแบบนี้นะครับรุ่งครับมีที่ดินแบ่งขายนะครับที่ดินแบ่งขายแปลงละหนึ่งไร่นะครับราคาพิเศษมากนะครับแปลงนี้แบ่ง ถูกตกถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับนี่ครับวิวเขาชัดเจนมากนะครับนี่คือคือด้านหลังนะครับด้านหลังแปลงเนี่ย วิวเขาหมอกลงอากาศเย็นสบายนะครับบรรยากาศ ร่มรื่นดีนะครับนี่ครับ แบ่งขายแปลงละหนึ่งไร่นะฮะสวยงามถนนนี้เป็นถนนสาธารณะนะ ยกเป็นสาธารณะถนนกว้างแปดเมตรเลยถนนกว้างแปดเมตรนะครับที่ดินถูกถมเสมอ ถนนในโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับพัฒนาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทุกแปลงในกรณีว่าท่านซื้อเนี่ยเราจะลงรั้วคาวบอยให้แบบนี้เลยนะครับลงรั้วคาวบอยรอบๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ที่ดินถมแล้วนะครับนี่ฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าก็จะติดคลองหนองรีนะครับติดคลองหนองรียาวเลยคลองนี้กว้างด้วยนะครับมีน้ำใช้ตลอดปีเลยนะครับไม่แห้งแน่นอนนะครับแล้วก็ ตรงนี้ น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับเป็นที่เนินนะครับแล้วก็ที่ดินถมไว้เรียบร้อยนะครับด้านหลังวิวเขาชัดเจนอย่างนี้นะครับนี่ครับ แบ่งขายแปลงละหนึ่งไร่นะครับพิกัดอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับแปลงละหนึ่งไร่เท่านั้นว่างเพียงสิบเอ็ดแปลงนะครับเพียงสิบเอ็ดแปลงนะครับด้านฝั่งตรงข้ามหน้าแปลงนี่ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยในชุมชนนะในชุมชน พิกัดตรงนี้เดินทางสะดวกนะครับจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยเพียงเจ็ดสิบกิโลนะครับแล้วก็ห่างตัวเมืองนครนายกก็สิบสามกิโลเท่านั้นอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับเขตต่อเขตรอยต่อตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกเลยติดกันเลยนิดเดียวนะครับแล้วก็ เหมาะทำรีสอร์ทนะครับสร้างที่อยู่อาศัยจะแนวสวนเกษตรแนว ทำจุดเช็คอินจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็สวยงามนะครับแล้วก็พิเศษเนี่ยครับบ่อ สวนนะครับเป็นสวนของโครงการเนี่ยสองไร่เลยนะครับแล้วก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับมีน้ำใช้ตลอดปีแน่นอนนะครับแล้วก็ลุงครับแบ่งขายเนื้อที่หนึ่งไร่เพียงสิบเอ็ดแปลงเท่านั้นสนใจทักมาคุยมาเจรจานะครับราคาเริ่มต้นที่ สี่พันแปดร้อย บาทต่อตารางวานะครับ สี่พันแปดร้อย บาทต่อตารางวาแล้วก็ สี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะครับ ณตำแหน่งตรงนี้นะครับไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ ยี่สิบ กว่ากิโลเท่านั้นเดินทางไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงละนะครับ ช่วงวันหยุด long weekend ก็มีบ้านที่นี่สักหลังนะครับมาพักส่วนสูดสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะครับ พักผ่อนชาร์จ ชาร์จแบตให้เต็มที่แล้วก็ค่อยกลับไปลุยงานกันใหม่ที่นี่เลยนะครับเหมาะมากนะครับนี่ฮะ สวยงามตามท้องเรื่องจริงเดี๋ยวรุ่งครับ ขออนุญาตนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆรายละเอียดบางรายละเอียดรุ่งครับขออนุญาตทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้นะครับคลิกชมหรือว่าท่านจะ ทักมาหา ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก ได้เลยครับรุ่งครับขออนุญาตพาทุกท่านชม ที่ดิน มุมสูงกัน ลุงครับฝากนิดนึงครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับเพื่อลุงครับจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยจะได้ไม่พลาดนะครับแปลงสวยๆงามๆนะครับนี่ฮะ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆขอบคุณครับสวัสดีครับ